ใช้ได้ใช้ได้
น่ะบัวหิมะไปเอามาทาไป
อือหือ มาอีกแล้วครับท่าน เช้าวันเสาร์นะครับ วันที่สองพฤศจิกายน เจี๊ยะอีกแล้วครับท่านแกงนะครับ หน่อไม้หนึ่งอย่าง ผัดคะน้าหนึ่งอย่าง ไข่ดาวอีกหนึ่งจาน วิทยุธานิน ที เอ็กซ์ สองหกเก้า รับขึ้น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม กดสั่งซื้อในตะกร้าได้นะครับ ชิมกันเลยดีกว่านะครับ ได้เวลาเจี๊ยะผมริมเมียมชนีพ่อตั้งให้นะครับ ขนมปังปิ้งกับแกงเขียวหวานนะจ๊ะ นี่เลย นี่เลยขนมปังปิ้งกับแกงเขียวหวานนะ